มาฟังเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะกันต่อนะคะ อี พี ที่แล้วนะคะ หลังจากที่เพ้งอาซีเล่าสามเรื่องที่โอเจกตอสั่งไปแล้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วยความสงสัยที่ว่าเมื่อผุดหน้าทองรู้เหตุผลทั้งสามข้อนี้แล้ว เหตุใดจึงยังมาท้าประลองกับโอเจกตออยู่อีก ฉับพลันทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า เขารู้ว่าสาเหตุนั้นคืออะไร วันนี้มาฟังกันต่อค่ะในเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะ อี พี ที่สิบห้า เมียวนางหง ทำไมถึงยังไปประลองกับโอเจกตอนะหรือ สาเหตุนั้น เรารู้ดี เสียงนั้นเป็นเสียงของเท้าแปะสวยนั่นเอง แต่พูดค้างไว้แค่นั้น แล้วก็ย้อนถามเพ้งอาซีกลับไปว่า มาอยู่ที่นี่ด้วยเหตุใด เพ้งอาซีตอบว่า มันมาล้างแค้นให้กับโอเจกตอ เหมียวเยียกล้างได้ฟังดังนั้น ก็รีบถามกลับไปว่า เป็นพุทธหน้าทองพ่อของเธอหรือ เพ็งอาซีจึงตอบว่าไม่ใช่ คนที่ทำร้ายพี่ใหญ่โอนั้น คืออดีตหมอรักษาฟกช้ำเงี่ยมกี ตอนนี้ก็คือหลวงจีนชรานั่นเอง ทุกคนพอได้ฟัง ต่างก็ครุ่นคิดว่า เหตุใดจึงเป็นหลวงจีน ส่วนหลวงจีนนั้น พอได้ฟังก็ลุกขึ้น หัวเราะร่า ปลามาดกลับยังดูแคลนว่า ถ้าคิดว่าทำอะไรมันได้ ก็เข้ามาเลย เพ็งอาศีตอบกลับไปว่า ได้ลงมือทำไปตั้งแต่แรกแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ หลวงจีนจะมีชีวิตได้ไม่เกินเจ็ดวัน และไม่เพียงแค่หลวงจีน ทุกคนในนี้จะไม่มีชีวิตเหลือรอดออกไปได้ ทุกคนพอได้ฟัง ต่างก็พากันแตกตื่น คิดว่าโดนวางยา ตรงก็คว้าจับแขนซ้าย จะเข้าทำร้ายเพ้งอาศี ขณะนั้นเอง พ่อบ้านของตึกก็วิ่งเข้ามาแจ้งข่าวว่า เสบียงอาหารที่มีอยู่นั้น ถูกจับโยนทิ้งลงจากเขาไปจนหมดแล้ว คนครัวที่เฝ้าอยู่ ถูกเพ้งอาศีจับมัดไว้ จึงไม่มีใครขัดขวางได้ ชาวหุนคีได้ฟัง ก็ต่อยหมัดใส่ทรวงอกเพ้งอาศีด้วยความโกรธ จนมันกระอักเลือด พ่อบ้านบอกว่า ทีแรกนึกว่าเพ้งอาศีเป็นคนของเมียวเยียกลัง ส่วนนางเองกลับคิดว่าเพ้งอาศีนั้นเป็นคนของพ่อบ้าน ความจริงจึงเพิ่งมาเฉลยเอาตอนนี้ว่า มันนั้นเป็นคนนอกลอบเข้ามา ชาวหุนคีนั้น พอรู้ว่าเพ้งอาศีไม่ใช่คนของใครในที่นี้ ก็ทำท่าจะต่อยเพ้งอาศีอีกครั้ง แต่เมียวเยียกลังห้ามไว้ บอกว่ามันยังถือป้ายชื่อของพ่อนางอยู่ เมื่อเอ่ยปากว่าห้ามทำร้ายแต่แรก ตอนนี้ผู้ใดก็ห้ามทำร้าย ทั้งหลวงจีนและชาวหุนคีจึงวางมือลง ชาวหุนคีนั้นแม้เป็นถึงเจ้าสำนักมังกรฟ้าแต่พื้นฐานนิสัยแท้จริงก็ไม่ได้กล้าหาญ ส่วนหลวงจีนนั้น ครั้งเก่าก่อนเคยเห็นฝีมือของพุทธหน้าทองมากับตาย่อมไม่กล้าทำอะไรวู่วาม เมียวเยกลังจึงถามเพ้งอาสีว่า ถ้าทุกคนบนเขานี้อดตายตัวมันเองซึ่งอยู่บนนี้ก็จะอดตายไปด้วยเช่นกัน คนหนึ่งคนไม่กลัวตายย่อมทำไปเพราะมีเหตุผล ในเมื่อเอ่ยว่าจะล้างแค้นให้กับโอเจกต่อ ถ้าอย่างนั้นช่วยบอกเล่าเรื่องราวความแค้นนี้ออกมาหน่อย ทุกคนจะได้รู้ทั่วกันว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ เพ็งอาสีจึงบอกว่า ในชีวิตเรานั้น ถูกผู้อื่นกดให้ต่ำต้อยมาตลอด แต่พี่ใหญ่โอกลับบอกกับเราว่า ทุกคนล้วนเสมอภาค ไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ คนอื่นเรียกชื่อเราอย่างดูแคลน ว่าไอ้หัวขี้เรื้อน แต่พี่ใหญ่โอกลับเรียกเราว่าน้อง ให้เรียกตัวเองว่าพี่ใหญ่ คำพูดเหล่านี้ประทับอยู่ในใจเรา ทำให้เราเคารพนับถือพี่ใหญ่โอ เสมือนญาติสนิทคนหนึ่ง ครั้นพี่ใหญ่โอกับเมียวนังหงต่อสู้กันหลายวันยังไม่ชนะ เราย่อมวิตกเป็นห่วง ยิ่งวันสุดท้ายในการต่อสู้ พี่ใหญ่โอถูกดาบพิษทำร้ายจนตาย โอฮูหยินก็ฆ่าตัวตายตามสามี เรายังจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ติดตา หมอรักษาฟกช้ำเงี่ยมกี วันนั้นมือซ้ายท่านถือหีบยา บนหลังมีห่อผ้าบรรจุเงินหลายสิบแท่ง สวมชุดหนังแกะผืนผ้าสีขาว บนหัวสวมหมวกสีเหลืองใช่หรือไม่ หลวงจีนได้ฟังก็น่าแปลเปลี่ยน มือที่ถือลูกประคำสั่นระริก แต่ก็ยังไม่เอ่ยวาจาใด เพ็งอาสีจึงเล่าต่อว่า คืนที่พี่ใหญ่โอกับพุทธหน้าทองเปิดห้องนอนค้างคืนเพื่อพูดคุยกันนั้น หมอเงี่ยมกีก็แอบฟังอยู่นอกหน้าต่าง พุทธหน้าทองพบเจอจึงต่อยหมัดใส่จนสลบ แต่เราเห็น ก่อนมันถูกพบเจอได้แอบเอาขี้ผึ้งจากในหีบยาไปทาอาวุธของคนทั้งสอง ตอนนั้นเรายังเด็ก ไม่รู้ว่ามันทำอะไร ต่อมาเมื่อพี่ใหญ่โอถูกพิษ เราจึงค่อยคิดได้ เพราะถูกพุทธหน้าทองต่อย ท่านจึงคิดล้างแค้น เราพอเข้าใจ แต่พี่ใหญ่โอไม่มีความแค้นกับท่าน เหตุใดต้องทาพิษไว้บนกระบี่ของพุทธหน้าทองด้วย ตอนนั้นเราไม่เข้าใจ ต่อมาจึงเดาได้ว่าคงเพราะอยากจะได้กล่องเหล็กของพี่ใหญ่โอเป็นแน่ ตอนที่ท่านเล่าว่าเห็นกล่องเหล็กแต่ไม่รู้ว่ามีสิ่งใดอยู่ภายในนั้นไม่เป็นความจริง ภายในกล่องเหล็กนั้นมีอัญมณีมีราคา พี่ใหญ่โอเทออกมาให้โอฮูหยินดูแล้วสั่งว่าถ้าเป็นอะไรไปให้นำไปขาย หวังให้พ่อแม่ลูกใช้จ่ายชั่วชีวิต อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ภายใน คือคัมภีร์หมัดตำราดาบที่จิ้งจอกเหินฟ้าเขียนขึ้น พี่ใหญ่โอยื่นให้ภรรยาแล้วสั่งว่า ให้ถ่ายทอดแก่ลูกเมื่อโตขึ้น หลังจากนั้นก็เก็บกล่องใบนี้ไว้ใต้หมอนของโอฮูหยิน พอโอฮูหยินฆ่าตัวตายตามสามี เราเห็นท่านวิ่งไปยังห้องพักของนาง มือซ้ายอุ้มทารก มือขวาหยิบกล่องเหล็กจากใต้หมอน ทำการเปิดตามวิธีของพี่ใหญ่โอที่เห็น เมื่อเห็นอัญมณีมีค่ามากมายท่านรีบวางทารกลงลูบคลำด้วยความโลภพร้อมกับหยิบฉวยคัมภีร์หมัดตำราดาบออกมาจากกล่องเปิดดู ทารกที่ถูกวางไว้ส่งเสียงร้อง ท่านกลัวคนได้ยินจึงดึงผ้าห่มจากเตียงหวังปิดปากจนตาย ตอนนั้นเราอายุยังน้อย วิชาฝีมือก็ไม่มี สู้ไปก็คงไม่ได้ เราจึงหยิบไม้ท่อนใหญ่ย่องไปด้านหลังฟาดใส่ท้ายทอยท่านอย่างแรง ท่านไม่ระวังจึงทรุดหวบลง อัญมณีกระจายทั่วห้อง เรารีบอุ้มทารกขึ้น ที่นี่มีศัตรูของพี่ใหญ่โอเต็มไปหมดต้องรีบออกไป เรารีบหยิบฉวยตำราดาบแต่ไม่นึกเลยว่าหมอเงี่ยมกีจะจับไว้แน่น พอเรากระชากสองแผ่นแรกของคัมภีร์ก็ติดอยู่คามือของท่าน เมื่อเราได้ยินเสียงผู้คนเข้ามาใกล้จึงรีบผละอุ้มทารกหลบหนีออกมา ถ้าพวกท่านไม่เชื่อก็ลองดูที่รอยแผลท้ายทอยของหลวงจีนได้ หลังจากอุ้มทารกหลบหนีจากห้องมา ก็มีเสียงตวาดดังขึ้นให้อุ้มกลับไป เราไม่สนใจวิ่งเร็วกว่าเดิม คนผู้นั้นติดตามมาตะปบแขนเราคิดจะชิงทารกเราจึงหันกลับมากัดมันจนเลือดชุ่ม ชาวหุนคีพลังปากเรียกชื่อช้างกุยลงออกมา จนช้างแชบุญหันมาถลึงตาใส่ เพ็งอาศีจึงว่า ใช่แล้วเป็นช้างกุยลงเจ้าสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือคนก่อนที่ตายไป ช้างแชปุนมือเจ็ดดาวชาวหุนคีจิวหุนเอียง คนของสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือทั้งหมดสบตากัน เพราะต่างรู้ดีว่าหลังมือของช้างกุยลงนั้นมีรอยฟันกัดเป็นแผลลึกอยู่จริงๆตอนนั้นเรากัดยังไม่คิดชีวิต ช้างกุยหลงเจ็บปวดอย่างมาก จึงใช้กระบี่ฟันใส่หน้าเรา ซ้ำยังฟันแขนเราขาด และเตะเราตกแม่น้ำแม้เราจะเหลือแขนแค่ข้างเดียว ก็ยังกอดอุ้มทารกเอาไว้ ไม่คิดจะปล่อย เราสิ้นสติไป เมื่อฟื้นขึ้นจึงพบว่าอยู่บนเรือ มีคนช่วยเหลือเราขึ้นมา เราจะร้องหาทารก ก็เห็นนางกำลังป้อนให้นม จึงค่อยคลายใจ นางบอกว่าเราสลบไปหกวันหกคืน เรากลัวศัตรูของพี่ใหญ่โอจะกลับมาทำร้ายทารกอีก จึงไม่กล้ากลับบ้านตั้งแต่นั้น พุทธหน้าทองพ่อของแม่นางเมียว คงเข้าใจว่าทารกนั้นตายไปแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้ นางจึงย้อนถามว่า อย่างนั้นเรื่องทั้งหมดที่เพ็งอาสีทำก็เพราะลูกชายโอเจกตอสั่งให้มาทำหรือ เพ็งอาสีบอกว่าไม่ใช่ ถ้ามันรู้เรื่องเข้าคงจะต้องขัดขวางไม่ให้ทำแน่ เมียวเยียกลังนั้นพอรู้ว่าทารกยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจนัก อยากพบเจอ และถ้าพ่อของนางรู้ก็คงจะดีใจมากเช่นกัน แต่เพ็งอาสีบอกว่า ถ้าวันนี้มันไม่ได้ระเบิดทำลายเชือกกระเช้า เมียวเยียกลังก็คงจะได้พบแล้ว ทุกคนจึงรู้ว่า คนที่ทำลายทางลงจากเขานั้นคือเพ้งอาสีนั่นเอง เมียวเยียกลังได้ฟังก็แปลกใจถามกลับไปว่า เหตุใดวันนี้ถึงจะได้พบ เพ็งอาสีจึงบอกว่า เพราะวันนี้ลูกชายของโอเจกตอมีนัดกับเจ้าของสถานที่ตอนเที่ยงไง เวลานี้คงถึงตีนเขาแล้ว ทุกคนได้ฟังจึงร้องออกมาโดยพร้อมเพรียงกันว่า จิ้งจอกภูเขาหิมะหรือ เพ็งอาสีตอบว่า ใช่แล้ว ลูกชายของโอเจกตอ โอฮุย ฉายาจิ้งจอกภูเขาหิมะ ผ่านมาถึงครึ่งเล่มเลยนะคะกว่าพระเอกของเราจะออกมาได้ ทั้งหมดที่ติดอยู่บนเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปจะได้เจอจิ้งจอกภูเขาหิมะหรือไม่ แล้วจะมีคนมาช่วยให้ได้ลงเขาหรือเปล่า ที่สำคัญปริศนาการตัดสินใจยืนยันจะประลองกับโอเจกตอของเมียวนังหงนั้นเป็นมาอย่างไร ต้องไปตามต่อกันในตอนหน้านะคะ ฟังกันแล้วชอบไม่ชอบอยากแนะนำที่ตรงไหนทิ้งข้อความเอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ จะได้เก็บเอาไปปรับปรุงในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ